สวัสดีทุกคน,นครับพบกับ Resident Evil 7จักรวาลที่จิตสมกในพาร์ทที่12นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นพาร์ทสุดท้ายนะครับทุกคนเราก็จะไปทำการช่วยคุณพันละยาของเรานะครับนี่นี่ก็คืออาวุธที่ผมเตรียมมาจัดหนักจัดเต็มนะฮะทุกคนมีปืนลูกสองยักษ์มีซองแฝดนะทุกคนนะนะโอเคเนี่ยเราก็ มาเช็คของนะทุกคนของเพราะว่าเราจะไปลุยกันให้จบไปเลยนะทุกคนผมว่าน,น่าจะจบแล้วล่ะถ้าไม่จบก็จะมีภาคสิบสามต่อนะทุกคนนะเฮ้ยเฮนะ้ยเฮ้ยมีปืนศักดิ์สิทธิ์โบราณหายากแล้วก็มีลูกซองไฟต์นี่ก็มีระเบิดน้ำเหลืองเจ็ดประช่โอเคเราเช็คครบละ ทุกคนมีเปล่าอาจจะมีต่อก็ได้นะผมว่าถ้าไม่มีเราก็จะไปด้วยกันนะครับโอ้ยผมไม่ชอบแบบถ้ำแบบนี้นะทุกคนนะทุกคนชอบไหมอะน่ากลัวนะแบบนี้ตัวมีน้ำมีอะไรก็ไม่รู้ชื้นๆเหม็นๆเฮ้ยเสียงใครร้องเพลงได้ยินไหมอ่ะ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวาได้ยินเหมือนเพลงใครเออช่วยช่วยชวยช่วยยิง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 โอ้ยตายเอออะไรวะเนี้ไปไปโอ้โหเชลาร์เรตมีโมแต่โหสองตัวเลยเหรอเชลาร์พิการเชลารพิการเชลาพิการจงรับไปลูกซองแฝดนรก โอ้ยม really ันโดดโอ้ยโอ้มันโดดได้โดยเวน้เวนเวนแก่แก่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหต้องขี้การเลยทุกคนไฟโอ้ยอุ้ยโอ้ยฝันแดงฝันโอ้ยฝันแดงฝันแดงโอ้ยฝันแดงโหดว่ะไม่หดใช่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยนีกใครนะทุกคนไม่เหงาแล้วกลัวฟไฟมันแดงด้วยดิโอ้ยโอ้หมันกัดเราตัวฟุ้นแล้วตอนเนี้ย กีธาในก็ถึกแล้วก็ดในเนี่ยโอเคโอ้หทุกคนเราส้มแล้วนะเราต้องกินส่วน35ดีกรีนะทุกคนโอเคเราก็ล่า35ดีกรีเพื่อฆ่าเชื้อนะทุกคนโอเคสมภารกันก่อนเก็บมาโอ้ทำไมมาเยอะจังเลยอะ่ะแต่มีแต่ตัวพิการเั่านั้นเลยนะก็ดีนะนยิ่งยิ่งว้ายโอ้โ,อโอหอยเด็กเวทนะยี่ีย์ยัฉันเจอเธอนะเยโอ้ยพิการอีกแล้ว ลูกสองแฝดธนกวายโมตัวอะไรมาเขียดตะขีดธนูดีกว่าเขียดธนูเจอลูกสองแฝดธนูเข้าไปวายเสียงอะไรเสียงอะไรอยูเนี่ยมีข้างหลังเราเนี่ยทุกคนหนีดีกว่าเพราะไม่เอาแล้วไม่เอาเราโอ้ยไม่ยืดจังวะมันมืดก็ไม่เห็นด้วยโอเค้ยเดี๋ยวอะไร้วยืดโดนอีกแล้วโอ้ยอะไรวะโอเคโอเคโอเคเอาไงดีโอ้โหมันมีมือแล้วมันมีมือแล้วไปหนีโอ้ยไปดุโพูธนูไปดุดธนูพูวาย โอเควิ่งวิ่งวิ่งไปเดยวนหมดนะใครไปบวกไหววะเนี่ยเยอะขนาดนี้โอเคนะโอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้นี่นี่มีของมีของโอ้ยโอเคโอเคได้อะไรนะอุปสงค์อุปเซกโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอเคเฮ้ยนนอละลายโอ้ยเฮ้ยเจดโน่คิดโน่โอ้โหโมเวนโอ้โห อประดุกชนูเรนปันแดงอ๋อปันแดงปันแดงมันปืนอ่ะโหมป็นถึงแม่ปันแดงเนี่ยโอ้โหมากโอ้โหยี่สิบตัวถึงไปว้ายข้างหลังกูข้างหลังว้ายข้างหลังกู้อะะไรหนียังไงวะเนี่ยว้ายว้ายว้อ๋อตายตายตายหนีก่อนทุกคนโอ้โหไม่เยอะใช่เปล่งอ่ะเขากระสุนทิปสติกสีแดรกนะแหนี่เป็นไงแหน่เนี่ย ลิปสติกสีแดงปลูกเสกจะมาไว้โอ้ยพอมมาเยอะจังวะฮอ่อนแน่ชันมางแต่โอ้โหระเบิดโอเคระเบิดละมีกระสุนก่อนระเบิดสเตปสก็อตเทปดำอาร์ถันนะทุกคนปลูกเสกมาอย่างดีโอ้ยทุกคนโอเคเราต้องเอามาใช้อ่ะผมว่าต้องใช้นะใช้ยังไงอ่ะเอาใช้ไม่เป็นชิบหายละ <laughs> โอเคไม่เป็นไรรับสมุดกัน Okay. ลาด35ดีกรีนะทุกคนเออมาสมกันนะสม35ดีกรีไหม okay. เราจัดการของก่อนนะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นโรคหงรลังนะทุกคนนี่ไงโอเครามีระเบิดละโอเคแบบนี้นี่เองนะทุกคนชุบเรามีกระสุนอวุธศักดิ์สิทธิ์โบราณกินัดเนี่ย มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็น่าจะพอไหวนะผมว่าโอ้ยตัวตัวคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละบ้านนี้ถ้ามันมาเยอะขนาดนี้นะหอ่อแต่ว่าถึกด้วยนะของอะไรอะ่ะไม่ใช่อ่ะโอเคอ้าวขึ้นไม่ได้ลงทางนี้เชือ่อไเสียงอะไรเสียงใคร <c oughs> โอเคทุกคนเราถือระเบิดไปก่อนนะทุกคนเราอาจจะเจอแบบมีบอสบอสไฟน์นี่ไงนี่ไงตัวอะไรอ่ะโอ้ยอ่างธนูเหรอเนี่ยอ่างธนูอ้วนอ้วกฮอร์อ่างธนูอวนอ้วกวางตรงนี้โอเควางตรงนี้หนึ่งโลกนั่นกคนนะยิงก่อนโอ้หมีสองตัวโอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใจญ่เลยว้าวมันจะอ้วกแล้วมันจะอ้วกหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหโดนไปหนึ่งดอกไหมโดนไหม มาตรงนี้ตัวยิงสองแต่มันอ้อนอยโดนแล้ววันพวกไอ้เจ้าตึ่งต่างธนูยักษ์โหมีสองตัวโอเคเปลี่ยนก่อนโอทุกคนจะสู้ทุกซองเราโอเคพอเหลืออยู่นะอ๋อมันโอ้มันโอ้มันมันยอดมันยอดได้ด้วยโอ้โหเก่งกว่าเจ๋งวิสิกฐ์ไอ้หมอนี้เจ๋งวิสิกฐ์เหรออีกตึ่งต่างธนู อ้วงอ่งเดียวเลยทุกคนทำไมดีเนี่ยโอ้มันโอ้มันหยอดเป็นโอมันอยู่เป็นนี่วาโอเคทำไมดีวางตรงนี้ตลดกันทุกคนนะโอ้ยล้นไปหมดแล้วตอนนี้โอเคโอเคทำไมดีวางตรงนี้วางตรงนี้สองหกสามหโอ้ยโอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยอ้ยาธนตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอยโอ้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 ยโโอ้ยโยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ไ่ลอดไ่ลอดตาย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 โอ้ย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 ยิ่งอโหลดเร็วสแฝด้นูกนี่ยังมีบันได้วยนีิงมาก่อนโอโอ้โอยเดี๋ยวฉันยังฉันกลัวพักกานะพวกัวเลยคนเวนโอ้ยมึงอ่าง งานธนูยักโหดมากเลยโอเคเปลี่ยนก่อนนี่โหลดผมว่าเราต้องใช้แต่งนี้หมดเลยลบก่อนลบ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 โอ้หโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอยู่แล้วอยแล้วโอ้โหนี่แหละผมว่าระเบิดมันไหมยังมันไหม โอ้แดงแล้วทุกคนโอ้ไม่เหลือแล้ว <kaz> ทุกคนโอ้ยโดนโดนโดนหม่สมภัยไม่สมัยเชเดียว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 โอ้ไม่โอ้ยโดนโดนแบบนี้ทุกคนขออนุญาตตั้งสติก่อนสตาร์ทแป๊บนึงว้ามีตรงนี้มีตรงนี้นี่ไงพวกกลางธนูแกแกทำให้ฉันดูแย่คนเราไม่มีไม่มี สามสิบห้าดีกรีนะแต่เราเหลือสมุนไรก้อนหนึ่งเขาใหญ่ยักษ์เนี่ยโอ้ยโอ้โหมันเกิดที่ว่าเคเราจะจูกกันนะกันนะอ้าว่าทุกคนเราชนะครับผมเฮ้เราผสมสามสิบห้าดีกรีแนละ้วก็ดื่มนะทุกคนะดื่มแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวโอ้เกือบตายแลวทุกคน โอ้โหไม่มีอึงอ่างธนูยักษ์ด้วยอ่ะสองตัวโอ้นี่ขนาดหมดง่ายนลเนี่ยถ้าโหมดยากได้ผมน่าจะขีดไปตั้งนานแนละ้วอโอเฮ้ยทำไมมันโหดเนี่ยมันมันอ้วกแบบอ้วกแบบอะไรนะฟิสิกส์อ่ะโอ้มันการจุดตกได้แม่นยำขนาดเราหลบหลังกล่องเอราก็ยังโดนด้วยโอ้โหนายทำให้ฉันดูแย่มาก ทุกคนนะฮะต้องขอปรนัานโทษด้วยนะทุกคนนะที่ฝีมือผมมันยังไม่ถึงขั้นเท่าไหร่นะโอเคแต่เราก็ตื่นเต้นกันดีเนาะของที่เราสาัดฟาฟามาแทบไม่เลือดเลยทุกคนหมดโทษแทบหมดโทษเลยโอ้เจอยีสองตัวนี้มันมาอีกสองทำไมเนี่ยโอ้ยสามสิบห้าดีกรีก็ไม่มีแล้วนะทุกคน ไอ้ฉันฉันต้องการอ,อ,อะไรนะกล่องสมบัติเราอะอจะมีกล่องสมบัติให้เราอีกแล้วเนี่ยโอเคทุกคนเราท่อรีโหลด MP5 ์โอ้สักสิทธิ์ระดับที่เจ็ดของเรานะเราก็เข้าไปด้านในนี้ทุกคนนะค่อนข้างมืดโอ้ทุกคนผมได้กลิ่นความชืน้นโอ้มีช่องแคบเป็นหลอดด้วยโอเคเราจะลอดผ่านทั้งนี้นะครับ โอเคไม่มีตะขาบก็โอเคละยิงั้ดตกใจหมดศูนย์บืนกลนนก็ได้มากันการน,นี่คืออะไรอะแผนที่โอเคทุกคนเราไม่เซฟนะเห็นในขนาดนี้แล้ววัดใจไปเลยถ้าตายก็ให้เรื่องใหม่ไปเลยโอเคนี่มันล้อเขียนคุณยายไม่ใช่เหรอเฮ้ยทุกคน มีตุ jsem, ๊กตาด้วยตุ oh, ๊กตานางรำที okay. oh, no. oh. ่ไม่รำนะทุกคนเนี่ยโอเคอ๋อนี่เราผัวมาที่เดิมนี่อันนี้มันตอนแรกที่เรามาเจอคุณอ้าตุ๊กตาเด็กเวนนี่ไงตุ๊กตาเด็กเวนไม้โวยนี่ไงนี่ยที่เดิมเนี่ยอ๋อนี่ไงเนี่ย ตอนพาร์ทแรกของเราเนี่ยคุณภรรยาเรามาตรงนี้อา้อาวหลอนยาละผมว่านะตอนนี้อีธานน่าจะไปอีคนละที่มันล็อกนะทุกคนโอเคไปได้ด้านเดียวะอะเฮ้ยขอกข้อนุญาตเช็คของกันนะทุกคนนะเผื่อมีอันนุน,นี้นั่นเราจะอาจจะได้35ดีกรีสักอันหนึ่งก็ดีไม่มีแล้วอะ นะหายใจก่อนโอ้ยข้างตื่นเต้นนะผมว่าเนี่ยถ้าเราเจอแบบอึ่งงางธนูเงี้ยเขี่ยธนูมาดับเบลิลเงี้ยโอ้ยไม่รอดเลยยากมากเลยอะหวังว่าเราจะจบนะทุกคนนะแมวนะแมวลูแจ็คลูแจ็คนะ่าจะขีดไปแล้วนะอะไรเนี่ยไงวคนนี้มันภาพจางๆแล้วนี่ ปัยาเราตอนที่เป็นไบโพล่านี่ไงเรายิงไอ้เด็กเนี่ยคุณพ่อคุณช่างจุนสิใครพ่อเธอฉันยังไม่มีลูกเลยนะโอ้ยไอ้เด็กนี่โมเมมั่วนี่ว่าโอ้ยทุกคนเอาไงดีโอ้โหนี่เล็กกว่าเดิมอีกเนี่ยโอเคผมคิดว่าลอยโอ้ยวิญญาณผีเกนี้ก่อนนี่ก่อนวิญญาณผีลอยไปซุกโอ้ยโอ้ยตกใจหมด เราจริงหรือเปล่าเนี่ยเขียนมัน,มนคุณแม่จัดการมันคนโอ้นี่มันเป็นภาพจำเก่านะนี่ชายเด็กเวน,นี่มันมันสั่งให้มาเนียเราทำร้า,ายแล้วนี่จัดหนักจัดเต็มมันเลยคุณแม่แมแมออกมาให้หนักคุณพ่อเป็นยังไงบ้างสนุกบ้างไหมฮฉันมีความสุขมากเลยที่คุณแม่เล่นงานคุณพ่อนะคนเอ้ยผมโดนบีหลอกทุกคนเออ ราจะปราบผีได้ยังไงอ่ะปืนก็ยิงไม่เข้าอ่ะเราจะเอาเชื้อราไปทำร้ายมันได้ด้วยเหรอโอ้ย,ยเด็กผีเอ้ยสงสารฉันเถอะจะทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วทุกคนนะเสีย <c oughs> อะไรเสียงเยงมียเราเมียเราเป็นไวโพล่านี่ไม่เอานะกลัวไปเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยไฟไม่มีโอเค โอ้ยทุกคนมืดก็มืดมองค่อยไม่เห็นเลยโอเคอะไรไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยเธอเป็นวิญญาณผีใช่ไหมฉันหลอนไปแล้วทุกคนภรรยาขอให้เราช่วยนะแต่ผมคิดว่าเราน่าจะหลอนไปเองอะ่ะแล้วเราจะปราบผียังไงนี่ข้าสารเสกก็ไม่มีมีแต่ปืนอะ่ะมีแต่ลูกซองอาถรนพปืนกลศักดิ์สิทธ เราก็มียาฆ่าเชื้อาราสักสี่แต่นะแต่ว่ายาเด็กเฮ้ยยังไงยังไงยาเด็กมันเป็นผีอะ่ะหายไปแล้วนี่ไหนตรงไหนโอ้ยอ้เชี่ยวโอ้ยไอ้กูนี่ไงนี่ไงนี่นีนี่ก่อนนี่กอนยิงนะยิงเด้อเฮ้ยคุณพ่อคุณพ่อจะปาบหนูได้ยังไง หนูมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจะคิดฉันจะใช้อันนี้ไงลูกเลยแน่ไม่จริงเป็นไปพม่ได้ไอ้สิ่งนั้นออกไปจากชีวิตหนูซะคุณแม่จุตีเราจะต้องจัดการวิญญาณของหนูเอเวอร์ลีนให้ไปสู่ขภูมิงที่ดีนะทุกคนนะโอเคเล่นแล้วรู้สึกเศร้าใจไงก็ไม่รู้นะทุกคนหวังว่าหนูจะให้อภัยพี่นะถึงว่้ว่า ที่จะไม่ใช่พ่อของหนูแต่ที่ก็จะพยายามส่งหนูไปสู่พ่อภูมิที่ดีนะหนูหนเอเวอร์ลินตุกตานังรำที่ไม่รำโอเคตัวบาเลอร์เลยทุกคนโอ้ยน่าสงสารเนาะเกิดมาจากแบบเด็กทดลองครอบครัวก็ไม่ม,มีเป็นเด็กเห็นแกตัว,วหน่อย ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเป็นเด็กมีปัญหาไงว้าวโอ้เออเนี่ยเราเปพอล่าหน้ากลัวสมัดเลยโอ้โหน้ากลัวตลอดไม่แผ่วไม่แผ่วโอ้ยไปแล้วโอ้ยโคตรน่ากลัวเป็นไปพอล่าทีหนึ่งนี่โอ้โหขนดุกสมัดโอเคปืนที่เรามีทั้งหมดไม่น่าใช้ได้นะทุกคนมันจะไม่เป็นไร หน้าที่ของเราก็คือส่งดวงวิญญาณของหนูเอเวอร์ลีนให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะเราทุกคนถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราสูตรโอ้ไม่ได้แล้วโอ้โหน้ำยาฆ่าเชื้อราศักดิ์สิทธิ์สูตรแรงนะก่อนนะใส่วิญญ,ญาณหนูเอเวอร์ลีน มันไปใช้ได้เหรอขนาดปืนยิงไม่เข้าเลยนะแงดูให้ดิอ๋ออะไรอะไรคิดเวอะไรอ่ะอ๋ออ๋อคิดเวอะไรวะโอ้มีพลังด้วยโอ้มีพลังลมด้วยโอ้โอ้ตัวนี้มันมีพลังเยอะนี่วะวีคนรอลมลมลมวันๆโอ้ตาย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 นี่อน้าใส่หน้าโอ้ใหน้ากีกี้โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคทุกคนค่อยนะค่อยนะ โอ้ยการล็อกแข้งการล็อกแข้งโอเคหนูหนูต้องไปหนูหนูถึงเวลาที่หนูต้องไปพวกผมที่ดีแล้วเดี๋ยวคุณพี่จะส่งหนูไปเองนะจงรับไปอย่าฆ่าเชื้อราสุดแรงศักดิ์สิทธิ์นี่ไงลาก่อนหนูเอฟเฟอร์ินไปสู่พวกผมที่ดีนะจ๊ะลูกเอ้ยอ้าวย่าอ้าวยายปอ้าวไปย้ายได้ไงวะ คุณยายฉันก็แค่อยากจะมีครอบครัวเหมือนกับคนอื่นนั่นเองทต่ไมแกทำกับฉันอย่างนี้ไอ้เด็กเวนนะฉันจะกินตบแกแกต้องโดนกินตบเราทุกคนเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะครับคุณยาย ผมจะส่งคุณไปสู่พระบุตรที่ดีเลยมีอะไรจัดมาเลยคุณยายผมมีทุกสิ่งทุกอย่างมอบไว้ให้ยายเลยนะมีเนี่ยฝืดคนเนี่ยเก็บไว้น่ะต่อไปหนึ่งแม็กให้คุณยายเพื่อความรักและความศรัทธาผมจะส่งคุณยายไปสู่พระบุตรที่ดีนะครับนี่คือฝุดคนศักดิ์สิทธิ์นะโอเคเอาไปอีกแม็กหนึ่งนะยายนะเพื่อสุดที่งสองใส่แล้วเนาะนี่เราไปอีกสองอีกสองใสแล้วเนาะป้องป้องนึ่สองใสแล้วเนาะรีโหลด ถ้า<ล> <harma> ไปอีกสองโป้งๆนะสุดยอดโอ้ยโอ้โหโอ้ยจะตายก็จะตายนะโอ้ยจะตายห่านนะโอ้ยยายใหญ่ยังเพราะว่าหบ้าเฉยอ๋อเหรอไปเแ oh, ี <to ils> oh. oh, oh. Hmm. ้วโอ้โหยายตัวใหญ่มากอ้าวชิปหายละทุกคนเกมโอเวอร์แบเนี่้นี่อะไรเนี่ยมีหองเก็บเห็ดไม่ใช่หรือเนี่ยหอเก็บเห็ดทุกคน ฉันจะเขียนแกใช่ไอเด็กเวนแกยงครอบครัวฉันอาิงหมดยิงยิงยิงักดิ์ส์หายากอิงโอ้โหน้าเดียวไม่เป็นไรเลยแค่ทัร้านโอ้โหสองคนลงตัวคนุป้อมสองอารามยิงนี่เนอะลกอ๋อโดนองเลยโอ้ยตายหาม่รูโอจะรอดได้ไงวะตัวบเลิกขนาดนี้โอ้สุดทสีแดงสองอ่ะ ให้ลุ้นโอ้โหเจ็บแค่นี้ทานนะครับผมนานเอ้ยไม่น่านจะรอดนะโว้ยอ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอโอ้โนนนยอนั่นเป็นแก้ยแก้ครอบครัวไั้เองโหโดนลนุนเจ็บนี้อีกนานเจ็บนี้ไม่ลืมทุกคน,คนเราชนะได้ไงอะ โอ้โหตายเถอะอะไรเนี่ยใครโทรมาเอ่ยนามานแล้วอยู่จารอดเอ่ยนามอะไรทุกคนน,นี้นะอะไรอะปืนเหรอปืนอะไรเนี่ยนีม่มันอาวุธศักดิ์สิทธิ์โบราณที่จบสงครามไอเดรนี่แต่คือปืนใหญ่เนโออาร์ตซองไซโคเจสอาร์ตซองข้าไปเข้าไป พื้นใหญ่นีนโอ้อา์มสตองของเราสามารถยิงพิญญาให้กลายเป็นก้อนหินได้เลยทุยกคนโหดจ้าอ้อจบอย่างเงี้ยโอเคก็ดีคนเก็บเหตุทำไมมีวุตถศักดิ์สิทธิ์ด้ยวยปะเนี่ยเอเสยงหอเลยคนนะ โอ้ยคนเก็บเห็ดมาช่วยแล้วทุกคนเย,ย่เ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 ย่คอยไปช่วยเมียผมด้วยครับช่วยแอนโซอี้ด้วยโซอี้เป็นแบบเขาอยากเป็นแดนเซอร์นะคุณเป็นใครอ่ะคุณคือคนที่เก็บเห็ดใช่ไหมอ่ะตานที่มาเก็บเห็ดไปขายอ่ะขอบคุณมากที่แบบว่ามาช่วยผมอ่ะคุณชื่ออะไรอ่ะ ชาชื่อเลเซอร์เดฟฟาร่ลงข,ขึ้นมาไอ้นุมนานี่นมักงสุกยอดสุยดสยดอดถืเฮียเลยครับโอ้ยหเกอบตายแล้วนี่โอ้ยไปช่วยเมียผมด้วยนะครับเมียผมถูกจับไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ในบ้านหลังนี้แหละไม่แน่จะโดนทับตายอะไรก็ได้ทันเาียุณพรเยยของผมคุณยังไม่เล สบายดีไหมผมไปอยู่เคียงข้างคนเองนะคุณภรรยาจ้าคุณสามีของฉันคุณไม่ต้องพูดเลยมากนอนหลับไปซะเดี๋ยวเราจะให้คนเก็บเหตุส่งไปที่บ้านนะแต่ผมจะจ่ายให้พวกเขาคนละสิบล้านยูโรแล้วกันชีวิตก็เหมือนการลวกเนื้อในชาบูถ้าเราลวกเร็วเกินไปเนื้อก็จะไม่สุกถ้าเราลวกนานเกินไปเนื้อก็จะแข็งฝากไว้ให้คิดผมว่าทุกคนจะเข้าใจน้ำจิ้มเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าทำชิมไม่อร่อยเราก็กินไม่อร่อยข้าจะไ่ชาบูเนี่ยน้ำซุปก็ดีนะบางคนเขาตดน้ำซุปถ้าน้ำซุปไม่อร่อยก็ทำให้เนื้อรสชาติไม่อร่อยนะทุกคนผักก็สำคัญการใส่ผักที่ดีลงไปทำมันจะทำให้น้ำซุปราวนขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้สำหรับการกินชาบูการกินชาบูที่ดีต้องมีไอติมถ้าไอติมแข็งเกินไปมันก็ทำให้เราปวดประสาทแล้วก็ไม่อยากกินได้ทำให้เราสูญววาไม่คุ้มค่าดังนั้น ชาบูที่ดีไอติมต้องไม่แข็งจนเกินไปนั่นเองแล้วต้องมีหลายรสชาติด้วยฝากไว้คิดจบแล้วนะครับทุกคนเก s s Evil j e t จากวันที่76ตามหามีอาเพราะอยากกินส้มตำขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันดูกันนะครับไม่ว่าจะดูคลิปเดียวหรือว่าดูหลายคลิปก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีอะไรอยากจะพูดจะคุยกันก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับจะให้ฮาปา,าจิโกหรือว่าจะมาในเชิงแบบให้คําแนะนําก็ได้นะคุณนะจะตีชมก็ได้นะแต่รับวันนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากขอบคุณอย่างยิ่งแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีเดอ้อ